สวัสดีนะครับ พี่น้องเครื่องเสียงที่รักทุกท่านนะครับ ที่ชอบในเครื่องเสียงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเสียงชุด เบสสิบห้านิ้วนะครับหกใบนะครับ แล้วก็เสียงกลางสิบสองนิ้วสามใบนะครับหกดอกนะครับ วันนี้เรามี ชุด power ตัวนี้นะครับ Modify พี เอ็กซ์ เอส สองพันสอง นะครับ ตัวนี้แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ มีไม้นะครับ ไม้ลอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของ Mastech นะครับ ราคาถูกนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น mix ตัวนี้นะครับ mix Yamaha นะครับ ซี ที แปดศูนย์ เอส นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็น อี คิว นะครับ โฟกัสนะครับ อี คิว ดี พี เอ็กซ์ นะครับ นะครับ มาก็เป็น เอฟเฟกต์ Microverb นะครับ ปลั๊กไฟคมสันนะครับ พร้อมที่วัดโวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น quad ประกอบนะครับ quad ประกอบ จะอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ตัวนี้ <coughs> power amp เป็นหนึ่งตัวครับ Pro Tech นะครับ อ่าเป็นตัว Pro สี่พันห้าร้อย นะครับขับกลางแหลมนะครับ ข้างละสี่ดอกนะครับ เอาเราไปดูชุดตู้กันครับ ตัวนี้เป็นตู้เบสสิบห้านิ้วนะครับ ทำขึ้นเองนะครับ จะมีถลอกบ้างนะครับ ยังไม่ลงสีระเบิดนะครับ เป็น เป็นสี ดำธรรมดาอยู่ เราจะใช้ดอกโปรพัดนะครับ ดอกโปรพัดตัวนี้เสียงดีครับเป็น บี พันนะครับ ตัวนี้เป็น บี พัน นะครับ นี่ก็โปรพัดนะครับ ตัวทั้งหมดหกตู้นะครับ ดูด้านหลังครับ นะครับ เราต่อเป็นแบบนี้นะครับ ลงที่ สองจุด หกหก โอห์มนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลางเราจะ เราใช้เป็นของมิสเตอร์ป๊อตนะครับ เป็นปากโหลดตัวท็อปนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดหกใบนะครับ ผมเอามาวางแค่สามใบนะครับ เราอยู่ด้านหน้าครับ หน้า นี่เป็นตู้เบสรวมๆนะครับ ตู้เบสรวมๆแล้วตัวนี้เสียงดีครับสิบแปดนิ้วสี่ดอกเลยกินกินยากครับ ในโครงปั๊มด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็เสียงกลางของมิสเตอร์ป๊อตนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับ ข้างบนนะครับจะเป็นดอก ตัวนี้นะครับ จะเป็นดอก พี ซี เอ็ม นะครับหกร้อยวัตต์นะครับ สองดอก แหลมเป็นแหลมต้องแปดนะครับ ล่างจะเป็นดอกกิฟนะครับหนึ่งสองสี่ห้าสองดอกนะครับ พร้อมกับแหลมต้องแปดเหมือนเดิม ข้างล่างก็จะเป็น พี ซี เอ็ม นะครับ อ่าหกร้อยวัตต์นะครับสองสองดอกเหมือนกันนะครับ อีก ตรงนู้นก็จะเป็นอีกอ่า สามใบก็จะเป็นดอกกิฟนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ลองเสียงให้ดูนะครับให้ชมนะครับ ชุดตู้นะครับ ชมชุดตู้นะครับใกล้งานสวยครับตัวนี้ มิสเตอร์ป๊อตนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวเสียงให้ชมครับขอบคุณครับ